ถืกประหารด้วยฮักอ้ายสิตายแล้ว พันศรัทธาเจ้าภาพ
บอกแล้ว เป็นหยัง ไป เอาเลยนะ ไป
พันศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝันไม่มีเสื่อมคลาย ขอบคุณศรัทธาที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่ สุดวิไลด้านการแสดง เสียงแคนบ่สิ้น โอ้ เสียงพิณที่เราหวงแหน เสียงลำย้ำใจแฟนแฟน สุขทั่วแดนแทนคำขอบคุณ แค่เป็นเพียงแค่ว่าทางผ่าน เขามีไหมบ่สงสาร ถืกประหารด้วยฮักอ้าย อ้ายก็คืออ้าย บ่ต้องอา อา อ้าย บ่ต้องวางสิ สิตายแล้ว แน่นวางใจ เจ็บในใน โอ้ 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 ละหนาบ่ แม่นบ่ เอาลองเบิ่งอีกรอบหนึ่งลูก อ้าย ด้วยฮักอ้าย ถืกประหารด้วยฮักอ้าย สิตายแล้ว แม่นวางใจ เจ็บในใน
ถืกประหาร
ถืกประหาร บ่ต้องหันลิ้นก็ได้ ถืกประหาร ขึ้นสุดๆ เบิ่งนะ
ถืกประหาร
เออ
ประหาร
บ่ต้องหันลิ้น
อ้าว
ถืกประหาร
ถืกประหาร ถืกประหาร โอ๊ย
ด้วยฮัก ด้วยฮักอ้าย อ้าย อ้าปากกว้างๆ ลูก
ด้วยฮักอ้าย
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 เออ อ้าปากกว้างๆ ถืกประหารด้วยฮักอ้าย ถืกประหารแล้วก็หันใจก่อนก็ได้ ถืกประหารด้วยฮักอ้าย สิตายแล้ว แดนไทย เที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝันไม่มีเสื่อมคลาย ขอบคุณ
เจ้าภาพมานะเอาไหมดู
ศรัทธา
สัต เอามาเปิด
ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น
ลองเปิดดูแถวนี้มั้ง แถวนี้แถวนี้
ไทย เที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น
หัวหน้าจ้อยศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น เจ้าภาพให้นั้น
ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น
แม่นครับเอาสนิทวะอ่ะโอเคสองนี่นะ เด็กโอเคไป
ทางจุดประกายให้เที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝัน ไม่มีเสื่อมคลาย ขอบคุณศรัทธาที่เมตตาให้ความเชื่อใจขอต่อ
โอเค ขอบคุณสถานไหมมันนะ ที่บอกให้งามไป
เจ้าภาพ ฝัน ไม่มีเสื่อมคลาย
ครับเดี๋ยวเราเรียบท่อนนี้เออ
เจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝัน ไม่มีเสื่อมคลาย ขอบคุณศรัทธา ที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่ สุดวิไลด้านการแสดง เสียงแคนบ่สิ้น โอ้เสียงพิณที่เราหวงแหน เสียงลำย้ำใจแฟนแฟนสุขทั่วแดนแทนคำขอบคุณ
เอาไหมขอบคุณขอบคุณไหมพอเล่นบดีซะ
บอกไหมพี่วินบอกไหม
ใช้คอมเมนเตเตอร์ใช่ไหม
เอาเสียงลำขับกล่อม
เตอร์ผู้คุม
ได้ยิน ได้ยินแล้ว
ภาษา
เปิดไม่ได้เลยเปิดไม่ได้เลย โอ้เสียงไอ้ตาแหม่แล้วทอดได้ก่อน
บอ
ขอบคุณ
ภาพรวมเบาบางทุกคนแม่เปิดไม่หรอกกัน ลองดูดูดัง
โอเคครับ
แม่ลอง
นี่แหละพี่น้องผู้คุม
ฮัลโหล
โปรโมเตอร์ใหญ่นี่
หัวหน้าผมขอร้องอีกแค่นึงผม หัวหน้าบอย
เอาเจลาทอนเลย
เดี๋ยวขอท่อนเร็วอีกแค่นึงขอตั้ง